มา กินกระดูกตอนเย็นครับผมเปิ้ลสามสี่เรสซิ่งอีกแล้วมาดูมาดูมาดูว่ากระดูกยังไง เป็นไงช่าง
ครับผม
อันนี้เป็นยังครับ
น็อตรูดครับ
น็อตแดงหลุด
ทั้งอะแดปเตอร์ทั้งน็อตล้อเลยครับ
ทั้งอะแดปเตอร์น็อตต่อเอาอะแดปเตอร์มาหน่อย นู่นสร้างอ้วนเอาอะแดปเตอร์มาให้เขาหน่อย อันนี้คือ ฝั่งนี้อันดับแรกคือ น็อตอะแดปเตอร์รูดอยู่หนึ่งตัวนะผมอะแดปเตอร์ที่ใส่กับล้อนะตรงนี้นะแล้วก็อะแดปเตอร์ที่ใส่กับดุมนี่ก็รูดนี่เนาะ
แม่นครับ
ตัวนึงกัน
ตัวนึงนี่
ต้องเจาะออกนะผมนี่ผมใช้วิธีเจาะออกไอ้นี่คือข้างนี้คือรูดสองตัว อืมรูดสองตัวมาดูอีกข้างหนึ่งมาดูมาดูมาดู อีกข้างหนึ่ง นี่ข้างนี้ ข้างนี้รูดสองตัวนะผมไม่ออกรูดสองตัวต้องใช้วิธีเจาะออกแล้วก็ ต้องมาลุ้นกันว่า ตัวอะแดปเตอร์ในจะรูดหรือเปล่า อืมถ้าอะแดปเตอร์ในรูดอีกก็คือนั่นแหละครับผมของแท้อืม ไม่เป็นไรจัดให้ ที่ไหนไม่ทำที่ผมทำครับผมแต่ลูกค้าต้องยอมเสียค่าแรงแพงนิดนึงเพราะว่างานพวกนี้เป็นงานที่ใช้ฝีมือนะครับผมเจาะยังไงไม่ให้ล้อแม็กเป็นรอยเจาะยังไงไม่ให้อะแดปเตอร์มันเสียก็มีประมาณนี้ครับผมเปิ้ลสามสี่จัดให้เช่นเคยครับผมคันนี้รูด แน่ๆสี่ตัวต้องมารอรถอีกว่าจะรูดเพิ่มอีกหรือเปล่า ฝากด้วยนะผมเปิ้ลสามสี่เรสซิ่งครับ อ่าเดี๋ยวเราถามช่างท็อปก่อน ไม่ได้ก่อสร้าง
ครับผม
จักตัวมันนี่ ทางพ้นจักตัว
ทางคนสองครับ
ทางนี่เดีย
ทางนี้ก็เบื้องต้นประเทศเราสองครับ
<laughs> เจาะอันวะ
แม่งครับ
เออใส่ที่เจาะที่ที่ไหนทำไม่รู้ทำยังไงไม่รู้แต่เราเจาะ เจาะเพื่อว่าให้ล้อแม็กลูกค้าเป็นรอยมันมั้ง
ครับผม
อ่าทำไงก็ได้ให้ไม่ลูกค้าไม่ไม่ไม่ให้สินค้าลูกค้าเป็นรอยครับผมอย่างล้ออย่างอะแดปเตอร์เงี้ยไม่ไม่ให้มันเสีย ก็ประมาณนี้อืม ค่าแรงแพงหน่อยแต่งานเนียน แน่นอนครับผม ฝากด้วยครับ